อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับลูกค้าใจถึงมาก ชุดใหญ่นะครับคันนี้อินเตอร์ ไอ ดี ไอ ดี สร้างนะตัวนี้นะครับผมพามาดูหม้อน้ำก่อนตัวท็อปของร้านเลยหนาสุดและพัดลมใหญ่สุดนะครับ ทำเดิมเหมือนเดิมผมนะครับสุดประเทศเลยใบพัดลมไฟฟ้านะครับอันนี้ผมเชื่อมเองนะ สามร้อยสี่สิบมิลนะครับความใหญ่ของใบพัดนะนะครับทำไมเสียแพงกับผม นะครับทำไมต้องจ่ายแพงนะครับดูครับที่อื่นมีไหมครับเนี่ย สามร้อยสี่สิบนะครับเต็มกราฟเลยเต็มหม้อน้ำเลยนะครับยังไงมันระบายได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับโป่งใหญ่นี่ เต็มใบเลยนะครับ เห็นไหม รอยเชื่อมสวยๆแล้วนี่ผมเชื่อมเองนะ อ่าผมเชื่อมเองผมเชื่อมเองนะครับใบพัดดำตัวนี้หายากมากไปหาเลยครับผมบอกเลยนะหม้อพักน้ำเข้ารูปนี่มาดูรายละเอียดเลยพี่แชมป์ นี่นะครับด้านบนนะ นี่ครับใครอยากได้นะครับทำแล้วทำให้มันจบนะครับเสียทีเดียวนะครับเสียกับผมทีเดียวนะครับ ก็ใครสนใจผมฝากไว้ด้วยสเต็ปนี้นะครับโทรมาสอบถามราคานะครับทำไม่ทำไม่ว่ากันนะครับเก็บตังค์พร้อมก็มาซื้อนะครับ